ลูคัสออนทัวร์พามาดู หมูด้วงเอาหมูด้วงดุงหรือดุงดุงดุงดุยดุงดุงดุงดุยหรือดุงดุงดุงดุย
มาเลย
สวัสดีครับ เนี่ยต่างคนต่างทำมาหากินเป็นแบบอย่างที่ดี ฮัลโหล เราอยู่สวนสัตว์ขอนแก่นกันแล้วครับพี่ปายอยู่ไหนพี่ปาย
มีแสดง
จะ
แมวน้ำด้วยอ่ะ
ตะอึงตุย ตะกะตะติงติงเยจอดรถอยู่
เย้ตื่นแล้ว
นะครับ โอ้ เดี๋ยวเราไปดูกัน โซนแรกจะเป็นอะไร เดี๋ยวไปดูสิ หุยสัตว์เยอะมากเลย
นั่นไงหมูเด้ง
สัตว์ ไหนอะ
พี่โป
นี่เหรอฮิปโปโปเตมัสนี่เหรออุ้ยอันนี้อะไรอะไม่ใช่หมูเด้งอันนี้หมูด้วงนี่นกอเมซอนปะ นะ เราอยู่ข้างในกันแล้วไหน ไหนเราจะไปไหนกันต่อ นี่ซื้อบัตรรถนำเที่ยวแล้วเราก็จะไปตามทางตรงนี้เพื่อที่จะไปดูสัตว์ ของเราเอง
จะรอดหรือจะร่วง
มาถึงสถานีไหนแล้ว สถานีหมีหมีหมา ไหนหนูเรียกมันออกมาหน่อยเร็วๆแบลบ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 
มันไม่มีอ่ะ
มันต้องอยู่ในถ้ำ
อ้าว
มันต้องอยู่ในถ้ำแน่นอนหรือไม่ก็ต้นไม้งั้นเรามาดูนกตัวนี้มาอาณาจักรนกครับอันนี้คือนกอ่า เขาเรียกว่านกอะไร นก กระยาง นกกระยางอ่าไม่ใช่ นกกาบบัวลูกค้ามาดูนกกาบบัวเร็วๆเฮ้ย ดูสิทุกคนลูคัสมาเห็นนกกาบบัวแล้ว มันบินได้ด้วยนะโอ้โหเยอะมากเลย เยอะมากเลย สวัสดี
ไว้ตรงนี้ใกล้เลย
สวัสดีครับ เนี่ยต่างคนต่างทำมาหากินเป็นแบบอย่างที่ดี ดูดูดูวิธีวิธีการหาอาหารมันมันจะใช้ปากมันกวาดไปเรื่อยๆพอเห็นตัวปลาแล้วมันก็จะงับเลย
แล้วก็ขึ้นมา
ใช่ นกแก้วมาคอนกแก้วนกแก้วอะไรวะ
ลาคออกเหลือง
นี่ใกล้ด้วยโอ้ตรงนี้
อ๋อมันเป็นนกแก้วเอออเมซอนน่ะเหรอ
โอ้ ว้าว
โอ้ my god พญาแรด
พญาที่มันนั่นแหละ
อ่าอันนี้อันนี้คือบ่อขี้มันเหรอ หืม ดูดิเฮ้ยนี่มันตัวอะไร สวัสดีนั่นไหนไหนตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้อ่ะป๊า
เอา
ป๊าป๊าก็ดูที่ของมันดิข้างบน
เออ ไหน
นั่นไงเป็นกองอยู่นะสองกอง
สรุปมาดูขี้หรือว่ามาดูตัวมันเนี่ย ฮะ ดูขี้หรือว่ามาดูตัวมัน ไปดูตัวอื่นกันเร็ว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 
อะไรอะไร
มันดอก
เราจะเข้าสู่อาณาจักร
นี่มันโชว์ของด้วยอ่ะ
คิงคอง ดูตรงนี้มาดูตรงนี้
ไปมาแล้ว
หนูยักษ์หนูยักษ์หนูยักษ์
มาชัดเลยอ่ะ
หนูยักษ์
น้องเขา
มีลิงด้วย
ข้างอยู่
ว้า
มันเป็นมันเป็นหนูเหรอ
ใช่มันเป็นหนูยักษ์เลย
ไม่
ว้า
แต่เขาจะเรียกมันว่าคาปิบาร่า
ว ลูคัสชอบไหม
เนี่ยอันนี้อันนี้ใกล้สุด
หืม ลูคัสชอบไหมครับ คาบิบาร่า กิน ไม่สนใจใครเลยแงบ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 
นี่เราก็อยู่
เดี๋ยวแต่ว่าเห็นว่า
สวนชนะข้าวว้า
ไม่แน่นอนอ่ะโคราชอ่ะ
ว
พี่ปานั่งดีๆปา
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ชายเดี๋ยวนี้แม่หน่อย
สิงโต
มันมีกี่ตัว
มันกลัวเหรอ
ว้าว
ฮัลโหล
พี่ปายแอบที่ปะป้าแล้วมันโดดมาหาเราไม่ได้เหรอ
ฮะ ว้ายน้องหมูเด้งอุ้ยมันเหมือนสิงมาก
นอนสบายใจเล
ถ้าตกลงไปน่ะมันจะไม่
ยปลายหมูเด้งอยู่ข้างบน
ฮะ เฮ้ย
นี่ไง บนเลยขึ้นไปตรงฝั่งนู้นเลย นู่นปะ
ตอนนี้ไม่ใช่วันขับนะทุกคนวันเหนื่อยนะ
เนี่ย
ในขณะที่ในขณะที่คนอื่นไปดูหมูเด้งที่เป็นกระแสกันแต่วันนี้ลูคัสออนทัวร์พามาดู หมู ด้วง
ว้าว
แแดงแดงแดงกระเต็งเต็งเต็ง
เขาหันหน้ามาให้ดูแล้วเนี่ย
ไหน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 เอาหมูด้วงดุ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 ยดุงดุงดุงดุยละดุงดุงดุงดุย
เอ้าทำไมคนไม่มาเยอะเลย
ไหนลูกฮ่านี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับว้าว
แม่อย่างเหนื่อยเลยตอนเนี้ย
ว้า ว
จระเข้นอนแบบสบายใจเลย
ฮิปโปโปเตมัสแล้วจระเข้อยู่ไหนอะ
นอนอยู่ข้างล่างนน
แค่นั้นเหรอ
ใช่นอนอยู่สี่ตัว
อ๋อ
ตัวบักใหญ่ ไปปล่อยดิ
อืม หืม
อุ้ยตัวนี้อ้วนมากเลยอ่ะ
หิวเปล่า
เห็นแต่ไขมัน
หิวไหม หิวหรือเปล่า
มันอ้วนมาก
เห็นแต่ไขมัน
ลูกพัดหิวแล้วนะ
ปกติอ่ะน้องหมูเด้งเขาจะไปเยอะมาก
ไปไหน
เพราะว่าน้องหมูเด้งอ่ะเขาจะมาแต่ตอนเช้าถ้ามาตอนเที่ยงมันจะหลับเลย ถ้ามาตอนเช้าพี่เขาจะแสดงหมูเด้งให้ดู
อืม นี่ไงเป็นอาของหมูเด้งนะตัวนี้น่ะแต่เขาเป็นหลานหมูด้วงนะทุกทุกคน
อุ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะ
ถ้าทุกคนอยากจะมาเที่ยว ไม่อยากจะไปไกล
อุ้ยตัวใหญ่อ่ะ
ไหน ฮะ คัดเห็นไหม ฮะ
เพื่อน
ฮะ
ว่าไง อุ้ยมีหางด้วยอ่ะ
ฮะ ฮะ
นั่นไงหางนะ
อยากจับดูแล้วมัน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 ไหม
หรือว่า
ปะคาร์ดลูกเดี๋ยวเจ็บ
ที่เขาเขาจะให้ลงไปหรือ
ไม่ได้ลูกมันจะกัด
ไม่
มันแข็งแรงมากเลยนะ
อืมลูคัสชอบไหมครับ
ขอดูกระเป๋า หน่อย
มา
เออเออเออไป ลูคัสไม่เอาแบบนี้เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวโตหาหมาจะดูนี่
หมูเด้ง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  แท้แด
จะปีนไปหาหมูเด้ง
อ่านี่ เราไปดูตัวอื่นกัน
หมูด้วนไม่ใช่หมูเด้ง
เอาเหรอ
ห้ามปีนนะห้ามปีนนะ
เอ้ย
ขึ้นรถมา ขึ้นรถมาครับ
ไปเลย ลงไปเหรอ
เราต้องตรงไปเพราะว่าตรงนี้มันถนนขาดแล้ว
ไป
ไฮแลกซิน
ไอ้แล้วที่มันโชว์ดัก
ไฮแลกหิน ใครอ่านว่าไฮแลกหิน
แม่นี่แหละ
โอ้ยอ่ะ ไปสถานีต่อไปกันเลยดีกว่าเพราะว่าตัวนี้มันโซดาให้เรา
โชว์ดักให้
น้องเดินมาแล้วเดินมาแล้วหือ อ่า เต่า นี่ เมื่อกี้ใหญ่แล้วใช่ไหม อันนี้ยิ่งยักษ์เลย
ไปมาดูเต่ายักษ์เอาเข้าปากนะลูก
บอ อันนี้คือ
ปาดใหญ่กว่าลูกค้าอีกอ่ะ
นี่
นี่เหรอ
ฮิฮิ
แม่ทำไม
ฮิ ฮิ อันนี้มา เร็ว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 
จ้าเอ๋ อ้วนจัง
อ่า เอาลงไปนั่ง ลงไปนั่งให้มันกัดให้มันกินเลย
อ๋อเหมือนที่เราไปนะ
สวัสดี
อ๋อเยอะอยู่กวางซิก้า
ฮะ
กวางซิก้า ไปแล้ว
แค่แด อ้าว
นู่นข้างในอีกตัวหนึ่ง
ข้างในเป็นตัวสีอะไรพี่
กวางเผือกเหรอ
ไม่สีขาวเหมือนกัน น่าจะจับได้อยู่
พี่ปายไปจับมันดิ
ระวังลูกระวังกลัวว่ามันจะกัดมือเอา เลยพี่ปายอย่าไปเอามือไปใกล้ปากมันนะลูก เออ
กลัว มันไม่ มันไม่กัดหรอก มันจะชนอย่างเดียว
อืมบายบา
บ๊ายบาย
ย บายบาย
อุ้ยข้างหน้า อุ้ยข้างหน้าตัวใหญ่มาก
อันนี้อันนี้ปล่อยเลยอ่ะ
ใช่
หรือว่า มันจะชน
มันไม่ชนลูกอุ้ยดูเขามันดิ
โอ้เขาเขาโดนน้ำมันใหญ่มาก
อ๋อป้า ตรงนี้น่ะเขาสวนกวาง กวางก็เลยเยอะ
อุ้ยไก่ ป๊าป๊ามีไก่
อันนี้ใส่ต่างหูเหรอครับ
ว้า
<laughs> อ่านี่ไงเขาก็ปิดเปิดประตูอยู่เนี่ย
กวาง
กลัวมันจะออกเนี่ย
ฮะ
แสดงว่า
เดี๋ยวแล้วเขาปิดยังไงประตูอ่ะ
ต้นทุนต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์ก็คือเราต้องมีอาหารให้มันนะ ไม่งั้นมันจะอดตาย
เลยแล้วเหรอ
บ๊ายบาย
bye bye ครับ bye bye ถึงที่จอดรถแล้วครับ bye bye อ่ะ bye bye
ก็ไม่เห็นนะเนาะ
bye bye
เขาบอกว่ารอรถ
เขากลับกันหมดแล้ว ยังเหลือเราคันสุดท้า
อ้าวสวยแล
ย
เหมือ้น
ว
bye bye
รถจอด
ย